สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ กับเจ้ากล้อง Canon EOS rp นะฮะมีพวกเพื่อนๆถามมานะครับว่าเมื่อเราเชื่อมต่อกันแล้วนะครับผม คราวนี้เราจะเข้าไปเชื่อมต่อครั้งที่ 2ทำยังไงนะครับง่ายมากเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาที่กล้องนะครับ ให้เรากดเมนูนะครับ ปึ๊บเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลือกมาตรงรูปเครื่องมือนะครับ แล้วก็ไปเลือกฟังก์ชันที่ 5 นะครับ ตัวเลข 5 นะครับแล้วก็กดอันแรกเลยนะครับ ปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนมาคำว่า Wi-Fi ฟังก์ชันนะครับ กดเข้าไป นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นสมาร์ทโฟนนะครับ ที่กล้องเขาจำมาไว้นะครับ ว่าสมาร์ทโฟนกับตัวกล้องเครื่องไหนนะครับ เคยเชื่อมต่อกันอยู่แล้ว เราก็แค่ไปเลือกให้ตรงรุ่นแค่นั้นเองนะครับ แล้วเราก็แตะเข้าไปเลยครับ ตัวกล้องเขาจะปล่อยสัญญาณนะครับ เขามาคราวนี้เรามาดูกันตรงมือถือนะฮะให้เราไปจับคู่ Wi-Fi เหมือนเดิมครับ ไปตรวจสอบ นะครับ Canon นะครับ EOS rp เห็นไหมครับ เราแตะเข้าไป ปึ๊บ พอเขาจับคู่กันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าแอปพลิเคชันครับ แอปอยู่นี่ กดเข้าไป พอเข้าแอปแล้วรอสักพักหนึ่งนะครับ แค่นี้เองนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ฟังก์ชันตัวไหนหรือการทำงานตัวไหนไม่เข้าใจนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงผมลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
สำหรับพวกเพื่อนๆท่านใดที่ยังเชื่อมต่อไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์อันแรกนะครับ เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ยังไงก็ไปรับชมดูได้เลยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ